อ้าวรู้สึกสวัสดีกันด้วยนะครับ ผมอยู่กับผมไดมอนด์นะครับ วันนี้อยู่กับเกม Battle Royale The Survival นะ ไม่รู้เหมือนกันผมพูดอย่างนั้นแหละ นะครับผม อยู่กับรายการเอ่อเล่นเกมไปเรื่อยนะครับผม ซึ่งรายการนี้จะหาเกมมาเล่นนะครับผม ในช่วงที่ว่างๆนะครับ <laughs> มา ผมบอกไว้ก่อนนะครับผม เกมนี้แบบ บอทโหดมากเลย นะครับผม อะไรเนี่ย เจ็ดเจ็ดองศาแล้วกัน เออ ปรับปุ่มตรงไหนวะ ไป เราเลือกได้นะครับผมว่าให้เล่นกี่คนนะ เก้า รวมถึง เลเวลสิบคนจนถึงห้าสิบ ขอห้าสิบกัน ถ้าผมเล่นกากก็ขออภัยด้วยนะ บอทนี่โหดมาก อยู่ไกลๆยังเห็นผมอ่ะ เออ คิดดูแล้วกัน บัตรมันลงเร็วจังวะ โอ้ ลงเร็วเกิน ลงเร็วเกิน มันมีหนึ่งตัวลงอ่ะ เอาปืนมาเลย ชุด สวมใส่เลย โอ้ ของเยอะแล้วเนี่ย ตาย มีคนลงด้วย ตาย โอ้โอ้ อะ มันยิงแม่นจังวะ ผมบอกไว้ก่อนนะครับผม มันไม่มีที่เล็งนะ ไม่ใช่ ลูกศรเล็งอะ เราต้องกด กดเล็งอย่างเดียว เออ เรามา เราได้กี่ตัวนะ สองตัว เอาเป็นว่าเรา ให้ได้คิวเยอะที่สุด เออ ลงเร็วจังวะ นะ ทำยังไงให้ลงเร็วเนี่ย โดดได้นะครับผม เอ เค ไม่มี ตายไปซะ เฮ้ย นี่ <laughs> เจอสโคปสักที น่าเล่น โอเค แต่งปืนได้ ถ้าได้ปืนซ้ำก็เราเอาเป็นแมกกาซีนได้นะ ผมต้องดูก่อนว่ามันอยู่แถวๆไหน ผมบอกเลยนะครับว่าอย่าอยู่ที่กลางแจ้งนะ เดี๋ยวเราตายนะครับผม อย่าไปอยู่ตรงนั้นนะ นะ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 มันยิงมาแล้ว อยู่แถวไหนก็ไม่รู้นะผมไม่เห็น โห ตาย ตายนะครับผม เอ เค นัดเดียวแตก <laughs> ดูอีกดิว่ามันมีคนอีกไหม ไม่มีนะ ผมบอกเลยครับว่าเกมนี้ได้ที่ดึงยากมากนะ ขอไปแอบอยู่ที่บ้านแล้วกัน มีคนยิงกัน แน่นอนว่าต้องยิงผมแน่นอน รีบรีบเข้าบ้านรีบเข้าบ้านเร็วเร็ว ไม่มีนะ โอเค ยาเอายามา อิ่มเลย <laughs> อิ่มกระสุนสี่ร้อย สี่ร้อยสามสิบ ปืนพบ เอ เค จะเปลี่ยนปืน ศพใครนี่ โอ้โห ลูกซองร้อยเมตรเมื่อกี้เนี่ย ไม่ใช่ร้อยเมตรดิ เยอะกว่าร้อยเมตรอีก <laughs> ยิงไกลมากเลย สามารถซูมสโคปได้ ลูกโม่ซูมสโคป วงมาแล้วครับผม สีเขียว ทำไมต้องอยู่ที่กลางแจ้งก็ไม่รู้นะ เช็คดู เรามียาสามัญนะ ตกใจหมด โอ้โห นึกว่าคน อยู่ไหนเอ้ย อยู่ไหน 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 โอ้โห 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 อยู่ไหนกันหมดเนี่ย เหลือกี่คน สอง โอ้โห สไนด้วย เจอแล้ว โอ้โห อ๋อ ไก่จะปั๊มยาซะหน่อย <laughs> โอ้ ได้ที่สอง ก็ยังดีแล้ววะ สนุกสนุก ถือว่าเกมนี้ข้ามเวลาได้ดีมากเลยนะครับผม นะ เรามาดูปืนดีกว่าว่ามีอะไรบ้าง มี เอ เค สี่สิบเจ็ด เออ มีลายด้วย โอ้โห ไม่ธรรมดา ลายทองก็มีนี่ เออ ลายทอง ว่าดีเลย ลายทหารเนี่ย เอ็ม อาร์ สิบหก อืม อืม สวยสวย เฮ้ย สีเขียวสวยนะ เออ ทำไมไอ้สกินพวกอยู่แถวๆนี้ทำไมมันอยู่สวยจังวะ เออ ลูก เออ ลูกโม่ทอง สวยเลย นะ ก็มีประมาณแค่นี้แหละ เอ่อ ปืนนะ งั้นไปเล่นอีกตาหนึ่งดีกว่า อะไรนี่ มอด เอ่อ ขออนุญาตปิดอันนี้นะ ไม่รู้ว่าไปอะไร เอาชีวิตรอดห้าสิบคน บางทีก็ยิงแม่นเกิน มีคนลงด้วย ระวังระวังดีกว่า ตาย โอ้โห ตาย อู้ กว่าจะตาย ยิงไงดูดิ งั้นขอเล่นปืนนี้แล้วกัน โอ้โหยิงกันสนั่นมาก ชีวิตรอดเหลือแค่สิบคน เร็ว เร็วมากเลย เอ เค อันนี้มันเยอะจัง ผมว่ามันอยู่ฝั่งขวากันหมดนะ แล้วก็หายาก่อน พวกนี้เล่นสไนแบบ โอ้ย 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 เข้าบ้านก่อน โอ้โห โคตรแรง อยู่ไหนวะ แผนที่ก็ไม่มีให้ดูด้วยนะ โอ้โห โดน ไม่โดนเลย โอ้จะตาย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  โอ้จะตาย หนีดีกว่า แถวนี้ไม่มียาเลยเหรอ แถวนี้ไม่มียาเลย ไม่มียาเลย มันหยุดยิงผมแล้วสงสัยมันต้องไปที่อื่นแน่ เหลือสองคนอีกแล้ว โอ้ชิบหาย เราไปพูดคำหยาบนะ ปืนลั่น เมื่อกี้เนี่ย อ่าอยู่ที่สูงดีกว่า ยิงมาจากไหนวะ แถวไหนวะ เอา แล้วมันอยู่ตรงไหนอะ ไม่เห็นเลยวะ ผมก็ยิงตาถั่วด้วยดิ <laughs> โอ้ไม่นะ อ๋อ เจอแล้ว อยู่นิ่งดิ อยู่นิ่งๆดิ เอาชนะ โอเคครับ เป็นไงบ้างในคลิปนี้ ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วยกันด้วยนะ เกมนี้แบบบอกเลย เกมนี้บอทโหดมากนะครับผม เห็นเราอยู่ระยะไกลได้นะ โอเค สำหรับคลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อน ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ